สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาชมสวนหลังบ้านนะ เพราะว่าได้ปลูกไว้หลายอย่าง ข้างๆรั้วนะคะ ตอนนี้ ข้างรั้วมีอะไร มีบวบเล็ก บวบน้อย ไหนล่ะลูกมัน ว้าย หาลูกยังไม่เจอเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นรั้ว แนวรั้วนะคะ รั้วกินได้ นี่เรียกว่ารั้วกินได้ ส่องไปทางโน้นเห็นแสงตะวันชาแนล เพิ่งตื่นนะคะ เพชรแสงตะวันก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน ไปกรุงเทพเพิ่งมาค่ะ โอ้ย ไปหาอะไหล่รถยนต์ วันนี้คงยังไม่ได้ไปไหน รออะไหล่มาก่อน กว่าจะซ่อมเสร็จ ไปหาเองเลยนะคะ เพราะว่าเชียงกงอุดรไม่มี แล้วเขาก็ไม่อาสาจะหาให้เราด้วย เราก็ต้องไปเองนั่นแน่ เห็นแล้วนะคะ เห็นไหม บวบเล็ก อ้าย บวบเล็ก บวบเล็ก นี่ไงคะ ลูกมันเล็กจริงๆนะคะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ย ว่าอย่าว่าเด้อ อ่อมเนื้อแซ่บแท้เด้อ ใช่ไหมคะ อ่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราทำอะไรกับสวนดูก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังจะเปิดน้ำ เราติดสปริงเกอร์ให้ด้วย ทำหลายอย่างนะคะ มองมามุมนี้ ลำไรลำไร เห็นทุเรียน เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ ทุเรียน ทุเรียนสามต้นนะคะ เรียกอะไรนะพ่อ แบบปลูกแบบไหน ฮะ แบบกลุ่ม แบบกลุ่ม ปลูกแบบกลุ่ม ไหนไปดูทุเรียนสิ เพิ่งลงไปนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วดินที่เอามาลงนี่ไม่ค่อยจะเวิร์กเท่าไหร่ มันก็เลยช้านะคะ เพราะว่าดินจะติดดินเหนียวนะคะ ก็ปลูกแบบกลุ่มนะคะ ตอนนี้กำลังให้น้ำ ติ้ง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  เห็นไหมคะ ติดสปริงเกอร์น้อยๆให้ด้วยนะคะ ปลูกแบบกลุ่มค่ะ ขอกลุ่มนี้นะคะ อันนี้คือพันธุ์ก้านยาว มีก้านยาวหนึ่งต้นนะคะ ก้านยาวตัวสูงกว่าเพื่อนเลย แล้วก็หมอนทองนะคะ หมอนทองสองต้น ว้าย แต่ได้กินง่ายวะเนาะ <laughs> เขาบอกว่าต้องให้เวลามันหน่อยนะคะ มันจะรอดไม่รอดเดี๋ยวก็รู้ ประมาณว่าพืชผักสวนครัวนะคะ ตะไคร้หอมนะคะ อันนี้ตะไคร้หอม ปลูกไว้ค่ะ อันนี้คุณยายปลูกค่ะ มีต้นหอมนะคะ ต้นหอมกินเองด้วย ต้นหอมเก็บได้แล้วนะคะนี่ เด็ดแต่ใบกินก็พอ หัวมันเอาไว้นั่นน่ะ ส่วนข้างนี้ก็จะมีอะไร โหระพา โหระพา ต้นน้อยๆก็มาเก็บไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นึ่งหอย ซื้อหอยแมงภู่กับกุ้งมาก็มาเด็ดไปใส่หอมค่ะ อันนี้อะไร โอ้ หางจระเข้นะคะ อันนี้ต้นข่า ต้นข่า ข่านะคะ เล็ก ข่าเล็กนะคะ ข่าเล็กนี่เราก็จะกินหัวอ่อนๆมันเนาะ หัวอ่อนเอาไปต้มลวก จิ้มแจ่ววะ อร่อยนะคะ พริกค่ะ พริก โอ้ย พริกต้นน้อยๆก็ออกลูก เห็นไหมคะ มีพริกด้วย นี่พริกหลายต้น ยายชอบปลูกพริกค่ะ นั่นไง มีหลายลูกแล้วนะ ที่กำลังเกิดอยู่นั่น ผักอีตู หรือแมงลักนะคะ มาเลย นั่นไง โอ้ย กลุ่มพริกเหมือนกัน พริก คิดว่าอีตู คิดว่าแมงลัก ไม่ใช่ มะเขือ กำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ที่ลงจริงๆจังๆนะคะ คาดว่าน่าจะได้ผลงานนะคะ ก็คือ มีแถวริมรั้วนั่นก็มีต้นแคด้วยนะ แคก็ออกดอกเฉยนะคะ ต้นเล็กๆ เล็กๆ มีดอกนะคะ เห็นไหมเอ่ย มีดอกนะคะ เก็บไปลวกได้ จริงจังที่สุดก็คือ มองเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ฝรั่งค่ะ ฝรั่งกิมจูค่ะ ลงทุนนะคะ 40 ต้นค่ะ เอ้ย คิดว่านะ กิโลละ 30 บาท ตั้งไว้แล้วนะ ต้นหนึ่งก็ประมาณ 10 กิโล คูณตัวเลขเลย <laughs> ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าเราได้ปลูกต้นกล้วยไว้ก่อนแล้ว ที่แปลงนี้เป็นที่ของพี่สาวนะคะ ส่วนบ้านเราอยู่ด้านหลังนะคะ พี่สาวบอกว่าที่ว่างๆปลูกอะไรก็ปลูกไปเถอะนะคะ พี่สาวกับพี่เขยใจดีค่ะ ปลูกต้นกล้วยนะคะ ประมาณ 10 ต้นนะคะ ตอนนี้ที่เห็นแถวนี้ห้าต้น แถวนั้นอีกห้าต้นนะคะ ปลูกไว้ แต่ว่ากล้วยของเราพันธุ์พิเศษนะคะ สีม่วงๆที่เห็นอยู่นี่นะ เขาเรียกว่าพันธุ์กล้วยนาค กล้วยนาคนะคะ เคยเห็นไหมคะ กล้วยนาค ลูกสีม่วงนะคะ อันนี้ต้นพันธุ์ที่เราซื้อมาตอนแรกนี่ 200 บาทนะคะ มันก็มาขยายได้นะคะได้กินลูกสองเครือแล้วค่ะด้านเป็นอีกสวนหนึ่งนะคะสวนนั้นแล้วก็ไปปลูกที่บ้านคนข้างบ้านเขานะคะ ก็เป็นบ้านอาจารย์ที่ไม่ได้ทำอะไรแกก็ใจดีค่ะอยากปลูกอะไรก็ปลูกก็เลยได้พันธุ์เพิ่มมานะคะ ส่วนอีกพันธุ์หนึ่งก็คือนู่นสีขาวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะสีขาว นู่นเลยนู่นเลยนะคะ สีขาวนั่นเรียกว่าพันธุ์ เทพพนมนะคะ ตอนนี้ติดลูกแล้วด้วยด้านหลังบ้านนะคะ ต้นแม่นะ ทำไมมัวเลยล่ะ ติดลูกแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูลูกมันนะคะ ออกจากสวนนี้ก่อนนะคะ เทพพนมนี่ก็เบี้ยพันก็250นะคะตอนที่ซื้อมา ถามว่าตอนนี้เรามีเบี้ยพันไหมมีนะคะใครสนใจถามมาได้นะคะลดพิเศษค่ะ <laughs> เราทำพันขายด้วย เป็นแต่รวยขึ้นอย่างเด้ <laughs> เท่าที่เห็นนะคะเห็นไหมคะปลูกแล้วนะคะเป็น2แถว3แถวนะคะ40ต้นกิมจูเรานะคะ กิมจูนี่ก็ไปได้พันธุ์มาจาก ได้ชิมด้วยแหละกรอบอร่อยนะคะ ได้พันธุ์มาจากหนองบัวซอนะคะหนองบัวซอแล้วก็ได้เดินสายใส่น้ำหยด สปริงเกอร์เล็กเหมือนกันนะ ทำเองไม่ไหวค่ะให้คนสวนให้จ้างคนงานมาขนดิน จริงๆแล้วพื้นดินนี่มันเป็นดินเหนียวนะคะ เขาเอามาถมที่ให้ตอนแรกๆแต่ว่าเราก็ได้เสริมดิน ดูซิว่ามันจะรากมันจะเดินดีหรือเปล่าก็คอยดูกันนะคะ ทั้งหมด40ต้นนะคะกิมจู ปลูกเองกับมือนะคะตากแดดวันนั้นเกือบตายร้อนก็ร้อนกว่าจะเสร็จประมาณบ่าย 2แดดนะคะอันนี้เช้าๆนะคะเช้าๆโอ้ต้นนี้กำลังผลินะคะผลิใบเล็กใบเล็ก ผลิใบเล็กเยอะเลยนะคะ เยอะเลยโอ้โหเสียงดังหรือเปล่าเสียงดีไหมเนี่ยชัดเจนไหมคะ แน่เห็นไหม ยาวเลยนะคะปลูกไว้มีตะไคร้ด้วย เดี๋ยวเรื่องราวของ ว่าทำยังไงอะไรยังไงเดี๋ยว ก็จะมีฝากอีกช่องหนึ่งนะคะช่องเพชรแสงตะวันนะคะเอ้ยไม่ใช่แสงตะวัน Channel นะคะ ส่วนที่ฉันไลฟ์อยู่นี่คือเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ผ่านเลยยังไม่ผ่านกฎ YouTube เลย สนับสนุนนะเดี๋ยว มีกำลังใจที่จะทำอย่างอื่นให้ด้วย ให้ดูหลายๆอย่างนะอันนี้ก็เริ่มต้นปลูกนะเดี๋ยวมันได้ลูกได้ผล ก็ว่ากันอีกทีก็จะคอยมาดูมันอยู่นี่แหละเนาะ อะไรนะเทพพนมนะคะเทพพนมเดี๋ยวจะพาไปดูลูกมามันออกลูกแล้ว ต้นใหญ่เลย มีมะม่วงด้วยนะมีมะม่วงด้วย อยู่ทางนี้ก็จะมีอยู่หลายๆเราปลูกทั้งหมด40ต้นค่ะแต่ว่าได้แถมมาต้นหนึ่งไม่รู้จะติดให้ทุกต้นหรือเปล่า นะคะ เป็นแถวเป็น2แถวค่ะทั้งหมด41ต้น โอ้ย แดดออกแล้ว แดดจ้า ดอก ต้นเล็กนิด มีออกดอกด้วย เห็นไหมคะ ว้ายดอกมะม่วง จะติดหรือเปล่า ติดอยู่นะ มีติดอยู่นิดนึงนี่ไง นิดๆจะติดหรือเปล่ามันจะรอดหรือไม่ไหนดูสิ ว้ายดูนะคะไม่เคย เพิ่งปลูกนะคะเพิ่งปลูกแหมมีดอกพ่วงมาด้วย ดูสิจะรอดไหมจะเหลือกี่ลูก อันนี้เราจะติดสปริง ไม่ได้เปิดมั้งสายนี้ มองกลับไปนะคะทางนี้ ทำสวนนะคะวันนี้ทำสวนค่ะ มะม่วงต้นนี้ ต้นแคด้วย นี่ไหมคะมะม่วงมะม่วงไอ้พันธุ์ลูกใหญ่ เรียกพันธุ์อะไรไม่รู้นะคะ ดูสิประเดี๋ยวจะมีลูกให้กินหรือเปล่าแต่ก็ติดแล้วล่ะ ทางมาติดแล้ว มีต้นแคหน้าบ้านเนี่ยต้นแค เยอะนะคะดอกเยอะดอกเยอะ เก็บไปลูก หักออกซะแล้วต้นกลางต้น ดอก เลย ตะไคร้ไม่อด พอได้กินพอได้กินนะคะ อยาก กินก็มาเอา แปลงนี้ก็ประมาณ เกือบ2งานนะคะ ที่แปลง เป็นจุดเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้นลองปลูกกินก่อน ผลก็จะไปลงอีกสวนหนึ่ง สวนหนึ่งเราก็ อยู่บ้านนอกนู้นนะคะ อยู่เขตพิบูลรักษ์ก็ว่าจะไป ทำเหมือนกัน แต่ก็ต้อง ใช้เวลาหน่อย ดูผลงานใกล้บ้านก่อนไกลบ้านนี่ไม่รู้จะใครจะดูแลให้ มะนาวก็มีนะคะโอ้ย มะนาวใส่ยางล้อยางไว้เลย มะนาวมะนาวมะนาวยังไม่ได้ กินลูกอะค่ะแล้วเพิ่งจะเริ่มดูแลจริงจัง นะคะมีกี่ต้นล่ะ หนึ่ง สองนะคะสาม กิมจูกิมจูกิมจูเราต้องเปิดน้ำนะคะ เปียกแล้ว นี่ก็มะนาวอีกนะคะเป็นสี่ต้นห้าต้นนะ ลงมะนาวไว้ห้าต้นโอ้ อย่าลืมนะว่าแปลงนี้คือแปลงผักนะคะ คุณยายปลูกหว่านอะไรไว้หรือยังไม่รู้ ไปเหยียบของแกไม่ได้ แปลงผัก ปลูกไปบ้างละ โอ้ต้นกล้วยต้นนี้ใหญ่นะคะต้นใหญ่โอ้ต้นใหญ่พอสมควรนะสมบูรณ์นะคะ ใบเบ้อเร่อ เนี่ยอันนี้พันธุ์สีม่วงนะคะพันธุ์นี้เวลา ได้ลูกมาแล้วนี่วิธีกินทั้งปิ้งทั้งลูกเลยปิ้งทั้งเปลือกนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ออกลูกมาเดี๋ยวฉันจะปิ้ง ให้ดูนะคะอร่อยมากนะคะแก้เจ็บคอนี่สุดยอดเลยนะสรรพคุณเด่นชัด อ๋ออันนี้กลุ่มนี้คือกลุ่มอะไรกลุ่มพริกพริกพริก พริกมีมะเขือโดดเด่น พริกก็มีลูกแล้ว โอเคนะคะสำหรับสวนเราก็ พาเดินชม อันนี้คือ ต้นนี้คือขนุนนะคะขนุน พันธุ์อะไรไม่รู้ คงจะ พันหนังพันหนัง อุ๊ยว้า สะเดาน้อย เนี่ย ผักสะเดานะ
Tengo
สะเดามีดอกเฉย ได้เก็บไปลวกแล้วนะเนี่ย <laughs> ต้นเล็กๆค่ะ60 บาท วันนั้นขอแถมเลยฟรี <laughs> อะไร
ไม่
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝาก ชมนะคะชมสวนน้อยๆนะคะ ชมสวนเล็กๆนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะยังไม่ผ่านกดเลยค่ะขาดอยู่ ประมาณ1,000 ชั่วโมง1,000 กว่าชั่วโมงโอ้ครึ่งหนึ่งค่ะครึ่งหนึ่งขอนะคะขอเวลาหน่อยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ FC คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ